สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
ค่ะที่ Singapore Zoo ค่ะ
ครับเราก็มาถ่ายทำ RF Do Zoo ตอนสวนสัตว์สิงคโปร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ตอนนี้
แนะนำตัวกันหน่อยไหมแนะนำตัวกันหน่อย
แนะนำตัวหน่อยเรามีแขกรับเชิญมากมายเลยตอนพิเศษ
เคล่าค่ะ
เซล่าค่ะ
บุ๊คครับ
เติ้ลค่ะ
ก็ครับ
อิชคุณครับ
อิชคุณ
จูเนียร์ครับ
บีนครับ ก็อย่างที่บอกตอนนี้ตอนพิเศษเรามีแขกรับเชิญเยอะ
ค่ะ
เราก็จะมาเล่นเกมกัน
เกมอะไร
เกมเกี่ยวกับสวนสัตว์นี่แหละ
เล่นอะไรกัน
ง่ายๆเลยเราจะให้จับฉลาก เรามีชื่อสัตว์ให้8ชนิดเรามี8คนเพราะฉะนั้นเราจะจับคู่ เป็น4ทีม ก็ได้ฉลากแล้วหากันรอบสวนสัตว์ ไปถ่ายรูปคู่กับสัตว์ที่เราได้ชนิดนั้นเซลฟี่คู่กัน
ไม่เซลฟี่ได้ไหมให้ผู้ร่วมเดินทางแถวๆนี้ถ่ายให้ได้ไหม
ได้ ก็สัตว์แต่ละตัวถ้าเกิดว่ามันไม่เจอหลับอยู่อะไรก็ถือว่าโชคดีไป
แล้วสัตว์ต้องมองกล้องไหม
สัตว์มองกล้องก็ได้ไม่มองก็ได้
แล้วถ้าเกิดว่าชนะได้อะไรอ่ะ
เราจะพาไปทานข้าว เราจะตักอาหารมา8อย่างคนที่ชนะได้กิน8อย่าง ที่2ก็ได้กิน7อย่าง
คนที่ชนะหมายถึงที่1ใช่ไหม
ที่1ใช่เราจะทำการโหวตกันและตอนที่เราไปถ่ายภาพสัตว์เนี่ยให้ดูรายละเอียดสัตว์มาด้วย ดูมาเราจะถามอะไรบางอย่างดูให้เราต้องเป็นคนช่างสังเกต
เอาแล้วถ้าตอบไม่ได้อ่ะ
ตอบไม่ได้ก็อยู่ที่โหลกินน้ำเปล่าเข้าปากไป
โอเค
โอ้ยพี่ชื่อสัตว์ยากๆอย่างนี้บุ๊กจะตอบได้เหรอพี่
ฮะ ตัวเองนะแต่ละคนนี่เขาโปรทั้งนั้น
ถ้าใครได้ผูกพี่อีกก็ซวยอ่ะ
นี่เขาโปรตัดกันทุกคน
ขอให้มึงได้คู่กัน
ไม่อะถ้าหนูพูดพี่อิดหนูไม่เล่น
ชนะแน่นอนไม่อิดถ่ายรูปห่วยแตกมากเลย
ไม่ใช่ไงหนูไม่ต้องให้กินข้าว
ขอให้ได้คู่กัน
ได้เราจับเลยดีกว่า
เอามา
นี่เรามีกระเป๋าใส่สลากอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจับก่อน
แล้วจับก่อนเลยเสียสละ
งาน ดูมีเบอร์อยู่ด้านหลังสลาก1คู่
อย่าให้เห็นอย่าเพิ่งเห็น
อย่าให้ดูอย่าให้ดู
ดูไม่ได้เหรอ
ค่อยๆดู
เบอร์3
บอกทำไม
ตัวนี้แค่รู้จักอ่ะ
มุกได้แล้ว รู้จักไหมรู้จักไหม
ยังเลยพี่เอ้ย
ไม่รู้จักตัวนี้เหรอ
ไม่รู้
โอ้มีแววได้กินข้าวเปล่าเว้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
อะไรวะ
เอามาแล้ว ทีนี้เบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ดูได้
ตัวอะไรวะเนี่ย
พี่เจนกับโจเอล เบอร์อะไร
เบอร์สี่เจอได้เบอร์อะไรเอาคู่กัน
นี่สองคนนี้คู่กันไหม
เปล่าแค่กับซาร่าเนี่ยคู่กัน
อ้าว
เอาแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้ซาร่าบอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้ซาร่าว่าอะไรนะ
เบอร์สาม
ใครสองอะไรนะ
ผมเบอร์สองไม่เป็น นี่โปรสัตว์เดี๋ยวพาไป
โอ๊ยหนูไม่ได้กินข้าวเนี่ย
จับคู่แล้ว
เด็กน้อยเด็กน้อย
ไม่เอาจับใหม่เถอะ
มีข้าวเปล่ามีข้าวเปล่า
คู่เบอร์หนึ่งไหนเบอร์หนึ่งรับแผนที่ไป
ครับ
เบอร์สอง นี่รับแผนที่ไป เบอร์สาม
ไหนตัวอะไร
เบอร์สี่ได้ก็หมดเวลา4 โมงตรง
ตัวอะไร
บูลีน
มีคำถาม
ครับ
อยากรู้ว่าแล้วถ้ามาเร็วอ่ะมีสิทธิพิเศษอะไรปะ
ที่หนึ่งบวกเพิ่ม3คะแนนที่โหลก็0คะแนน
อ๋อ
บูเวอรีนเหรอจิงโจ้ไงเดี๋ยวพาไปดู
ไหนวะ
เนี่ยบูเวอรีนเนี่ย ไม่รู้จักเหรอ
ได้แล้ว ก็เริ่มเล่นกันเลยลุย
ไป แม่ง
ไป
Maybe I don't really wanna know how your garden grows, 'cause I just wanna fly.
คู่เบอร์หนึ่งนะครับ บุ๊กได้อะไร
ผมได้ babirusa ครับพี่
พี่ได้ Proboscis monkey ครับ ไม่เป็นไร ไม่น่ายาก
โอ้ยสบาย
ไอตัวนี้รู้อยู่แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
ตัวนี้ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ไม่น่ายากเราวิ่งไงอาศัยวิ่งก่อนเอา
ชนะแน่นอนคนอื่นมีแต่ผู้หญิง
มีโทรศัพท์ตั้ง3เครื่องถ่ายแม่งหมดนะ
Maybe I just don't believe. Maybe you're the same as me. We see things I'll never see. You and I are gonna live forever.
อย่าเดินมาใกล้ได้ปะวะ
ได้ตัวอะไรเนี่ย
ได้อะไรอ่ะ
นี่ได้ไดโนเสารัสมาด้วย raptor อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไดโนเสารัสอะไรวะ นี่ได้อะไรวะเนี่ยวูล์ฟเวอรีนตัวอะไรวะ
X-Men ไงเคยดูว่ามีกรงเล็บอะ
โอ๊ย
X-Men อะ เราต้องไปฮอลลีวูดอ่ะนั่นอะ
พูดอะไรวะเนี่ย
ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่ต้องกินแล้วข้าวเย็นละก่อน
Maybe I will never be all the things that I wanna be. Now is not the time to cry. Now's the time to find out why. I think you're
โมมาดูดา
โอ้ยง่ายสุดแล้ว
ผมแค่ก็ง่าย
อะไรง่ายเกล่าตัวอะไร
siamang
โอ้ยมันยากแล้วนี่จูเนียร์ไม่รู้จักเลยใครก็จะมารู้จัก ยากแล้ว
ไม่พี่บินแล้วอย่างงี้ให้คะแนนยังไงอ่ะ
โหวตนะ ก็นี่ไงใครมาก่อนใช่ไหมทีมนั้นก็ได้3คะแนน ที่2 2คะแนน1-0แล้วก็มีคำถาม3ข้อ
ข้อละกี่คะแนน
ข้อละ1คะแนน
ข้อละ1คะแนน
แล้วก็โหวตนี่เดี๋ยวเรามี10คนไอ้8คนพี่บินกับแม่บุ๊กโหวตด้วย
คนละ1คะแนนเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนได้คะแนนหมด
งั้นหนูโหวตให้ตัวเองได้ปะ
ไม่ได้ต้องโหวตให้อีก6คนไม่ได้ก็คือเนี่ยมันจะมีคะแนนทีมใช่ไหม คนที่ได้คะแนนทีมอ่ะ ก็ต้องช่วยกันเพราะเรามาเร็วกว่า แล้วก็มีตอบคำถามส่วนตัวอีกแล้วก็มีโหวตอีก ยุติธรรมที่สุดรีบไปหาเอ้ยแต่นี้ง่ายที่สุดแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อะไรอะไร
นี่ไงหนูโป้งผมอ่ะที่ผมต้องไปหา
ไหน
มันอยู่ใกล้ๆบ้านงูเลย
เออ
เนี่ย
เออที่บอกอะนะ
ใช่ใช่แล้วของพี่คืออะไรนะ
อะไร baboon เนี่ยพี่จำไม่ได้
ลิงใช่ไหม
เอออะไรฮามาไดอัสอะไรเนี่ย
นี่ไงใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออว่าเอ้ย
เป็นไงสายตาดีสายตาดี
เออดีเก่ง
เราจะไปหาอะไรก่อนนะพี่
เราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
เราอยู่นี่เราอยู่นี่
ไหนใกล้กว่า
ของพี่ใกล้กว่า
เอองั้น
ไปของพี่ก่อนไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวอดเดี๋ยวต้องกินข้าวเปล่า
ได้เลย
babirusa ลุย อย่างนี้ยังไงเราก็ได้กินข้าวยังไงเราก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว
สบาย
เออเฉย
นี่ไงถึงก่อนเลย siamang คนแรก สบายหรือ เสร็จก่อนแน่นอน มันต้องอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยป้ายอยู่เนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้แหละ
แต่โตไม่เห็นอ่ะ
โหไม่งั้นเราต้องเอาคะแนนเร็วแล้วแหละ เซลฟี่คู่กับป้ายแล้วไปเลย
ก็ดี
Talking to the songbird yesterday, flew me to a place not far away. She's a little pilot in my mind, singing songs of love to pass the time. Gonna write a song so she can see. Give her all
นี่ไงป้าย
เออใช่ป้ายถึงแล้ว แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ไปดูที่พี่ไม่เคยมา
เดี๋ยวดูในแผนที่ก่อน
นี่
เจอแล้วเจอแล้วป้าย ไปเดินต่อ ต้องชนะให้ได้ ชนะหรือเปล่าใช่ปะเราเข้าไปดู กลิ่นนี่ธรรมชาติมากเลย ธรรมชาติจริง
ๆอะไรอ่ะไม่นะพี่ว่ามันไม่น่าอยู่ในตู้กระจกนะ
ๆ ผมว่ามันต้องอยู่ที่สูงไม่ใช่เหรอ หมาจิ้งจอกหรือเปล่า
เออน่าจะหมาจิ้งจอก
เออใช่หมาจิ้งจอกไม่ใช่อันเนี้ยพี่
เข้าเย็นเข้าเย็นเข้าเย็นพี่ไป ใช่ไหม
ใช่
babirusa เฮ้ยใช่แล้วเนี่ยใช่แล้วเร็วเร็วเร็ว
จัดเลยไม่เสียเวลา
นำยังไงก็นำ
1 2 3
อีกทีอีกที 1 2 3ไปแค่นะ
เรียบร้อยไปพี่ตัวต่อไปเลยไม่เสียเวลาไหม
She's not anyone.
หาญาติพี่อีกดีกว่า
โอ้มาเยี่ยมญาติที่สิงคโปร์
นี่มันวัดเนี่ยดูดิ อะไรอ่านว่าอะไรนะตองตังเหรอ
สุมาตัน
สุมาตัน โอรังยูแทง
Slip inside the eye of your mind. Don't you know you might find a better place to play? You said that you've never been, but all the things that you've seen will slowly fade away.
อันนี้หรือเปล่า เป็นสูงๆอ่ะ
เฮ้ยไง
ใช่ปะ เฮ้ยใช่แล้ว
มีอลังการ
โอ้โหมีกี่ตัว
เริ่มมีลูกด้วยอ่ะลูกน้อย
แล้วเซลฟี่ยังไงดีอ่ะ
เซลฟี่เหรอ เอาเนื่องจากมันมีลูกน้อยเดี๋ยวเอาก็เป็นเด็กน้อย
งั้นพี่ยืนตรงสะพานแล้วกัน
เดี๋ยวเอาเป็นลูกน้อยกับพี่ไหม
ไม่เอา
ทำไม
ไม่เอา
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
เพื่อคะแนนนะเว้ย
เพื่อคะแนน
เพื่อการเป็นผู้ชนะนะ
เซลฟี่กันเถอะเซลฟี่กันเถอะ
So Sally can wait. She knows it's too late as we're walking on by. Her soul slides away, but don't look back in anger. I heard you say.
เซลฟี่กัน
เกาะดิเกาะพี่แบบลิงเด็กน้อยไง
อ่ะพี่หันหลังให้ผมเกาะแล้วกัน
มากอดมากอดเฮ้ยไม่เป็นไร
พี่เกิร์ไม่ว่า
อืม อย่าเขินได้เอาแขนที่ไม่ถือ เห็นลิงเปล่า
เห็นน่าจะเห็นอยู่
เอามา ก่อนเลย กิ๊กกี้กังกัง อยู่ไหนวะ
หาลิงก่อน
หาลิงก่อนหาลิงก่อน โอเค ไม่มันเลยอ่ะ
ให้ผมทำไงอ่ะ
กอดพี่หน่อยกอดให้เห็นกอดให้เห็น ยังไงดีวะ อย่างนี้แล้วกัน หนึ่งสองสาม โอเคได้
ได้แล้ว
ทำดีกว่านี้ไหม จะเอาอีกเหรอ
ผมกลัวพี่ก้องมาทำอะไร
ไม่เป็นไร
นี่เปล่าเนี่ย
ไหนอ่ะอ่านดิชื่ออะไรอ่ะ
crested macaque เนี่ย
เออนี่ใช่อะไรเนี่ย
macaque
macaque เหรอ
อะไรก็ได้
เออนั่นแหละ
เหมือนบทสวดมนต์เลย
หนูว่าแล้วพี่ดิต้องจับได้ลิง
เฮ้ยแต่มันเขาบอก
มันเรียกร้องกับฝูงเว้ย
เออมันเป็นลิงพิเศษเนี่ยดูเท่หล่อ
อ๋อคือยอมรับไม่ใช่ว่าหน้าเหมือนลิง
ไม่เห็นลิงแล้วจะเซลฟี่ได้ไง
นี่ไง
เรามองไม่เห็นใส่แว่นดำ
ถือดิ
เอากดดิ
เรามาทำหน้าเหมือนลิง
ตัวสั้นนี่แขนสั้น
เราต้องเซลฟี่แล้วทำหน้าเหมือนลิงเว้ย หนึ่งสองสาม
โคตรเหมือน
พี่อิดไม่ต้องทำก็เหมือน
พี่อิดนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันเท้า
เท้าเนี้ย
พี่บุ๊คขายตรงไหนครับ
มา
เอาเข้านี่เลย
อุ้มไปเท่าหน้าจอเอวเลย
Sumatra and Borneo, that's it. Nowhere else in the world, in the wild.
เนี่ยโจเอลไม่ใส่ดิโจเอลไม่มีขนนี่ ได้แล้ว
เห็นไหม
โผล่หัวมาหน่อยโผล่มาหน่อยเออแค่นี้แหละพอแล้วหนึ่งสอง อีกที
ทำนี้เป็นรูปหัวใจดิเป็นรูปหัวใจ หาลิงหาลิงหาลิง
ขาหลังไม่สวยอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่
ขาสั้นไม่ใช่ขาหลัง
พี่อิดใช้กล้องนั้นถ่ายด้วยดิ
ขาหลังหมา นี่มันนางแบบลิงนี่ยิ้มหน่อยเมียทาซาน
พูดไม่ดูหน้าตัวเองเลย
เจมส์จีไม่รู้จักเหรอ?